สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
วันนี้เราจะมาเล่น Wacky Wheels นะครับ
ใช่
เกมนี้ก็คือ
เราจะเป็นล้อนะครับ
ใช่ เราจะเป็นล้อนะครับ
ไปเริ่ม
ไป let's go เราเป็นล้อ
เราต้อง
ขับจักรยาน
ล้อ ตามกันมา
เขาบอกว่าเล่นล้อเดียวยากเล่นเล่นสองล้อง่าย โอเค โอเคนี่กำลังขับไปแล้ว
โห ทำไมล้อมันยืดจัง
อ๋อโคตรยืดอ่ะเอ้ยลอง
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ลองตกล่อง
โอ้นี่ไงจักรยานเริ่มตามมาแล้ว
อืม โห
โอ้
ตัวจักรยานแบบโหเบี้ยวเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้รีบตามมาเร็วๆ อย่ากดกระโดด
อ่ะฮะอุ้ยเก็บเหรียญรัวๆเฮ้ยกดปุ่มกดปุ่ม
ตัวเราเหมือนกำลังจะ ตัวเราเหมือนแหลกโดอยู่
กดปุ่มอ่ะโอเค ไปเลยเราเป็นล้อระวังโอเคกระโดดอุ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วทางนี้
อันนี้คือเขาบอกว่า this way ครับ ทางนี้
this way be careful โอเคโปรดระมัดระวัง
Careful คือ ผมเป็นล้อหน้าผมต้องอยู่หน้าดิพี่
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกทางนี้ อู้ย
ต้องกระโดดไว้ต้องกดกระโดดถึงมันจะขึ้นได้
อยู่ใกล้ๆกันไว้
เฮ้ยอ๋อมันลื่นมันลื่น
กดกระโดดมันจะได้ไม่วัก อยู่ใกล้ๆกันไว้ กดกระโดดจะไม่ได้วัก มันจะไม่ มันจะไม่บั๊ก
ฮะโอเครีบไปรีบไป let's go
มา
ตอนนี้ถึงแปดสิบสามเมตรแล้วนะครับอุ้ยนี่คือ
ภารกิจเราคือถึงกี่เมตรก็ไม่รู้ครับ
ผ่าน อ่าถึงประมาณสามร้อยเมตรก็ได้เบส
อือฮึ
อ่า
อุ๊ย อันนี้ใช่ใช่
ภารกิจของเราก็คือถึงสามร้อยเมตรนะครับ
สามร้อยสี่ร้อยเมตรนะครับ
ใช่โอเคเฮ้ย
ตกประมาณสี่ร้อย
เขาว่าแผ่นไม้สุดท้ายโอเคโอเคโอเค
ต้นไม้ขับข้างๆก็ได้นะ มันจะได้ไปง่ายๆนะ
อ่ะฮะ
อุ้ยนี่คนละฝั่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันยืดมันยืดเบส
เอองั้นก็ตามมา
อ่าไปไปตามมาเออนี่ถึงหนึ่งร้อยเมตรแล้วอ่าถึงแล้ว
เฮ้ยอันนี้เพื่อนคุณสเต็กเปล่า เพื่อนนายใครครับ เฮ้ย อันนี้ อันนี้คืออะไร เขาบอกว่าอะไร
อ๋ออันนี้เป็นคนขายของอ๋อโอเคเฮ้ยเป็นคนขายของกดออกก่อนอ่าไปเลยไปต่อไปกันต่อโอเค
ไปไปไป โอ้โอ้อันนี้ต้องกระโดดระวัง
หลบเลเซอร์ อ๋อเนี่ยหลบตรงนี้
หลบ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 
รอก่อน รอก่อน โอเค
ไป
ไปเลย
ไปไปไป
นี่ เอาเบสรู้ไหมว่ายิ่งเราเดินอ่ะล้อมันจะเร่งความเร็วไปเรื่อยๆเบส ใช่เพราะแล้วมันจะเร็วขึ้น โอเค นี
โอ้ย
่ นี่
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะเบส
โอ้ย ขับตามดิอย่าอยู่เฉยๆ
อืม พี่กำลังตับขับตามอยู่
รีบกดปุ่มด้วย
กดปุ่ม อ่ะ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ต้องให้จักรยานกดปุ่ม อ๋อ คือ อ่า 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 โอเค easy อ่า
โอ้โอ้ โอ้
นี่ โอเค let's go
วัดวางก่อน
อือฮึ ให้จักรยานกดเบสมา มา ขึ้นทางนี้เบส ขึ้นทางนี้เบส
โอเคไปเลยไปเลย
อ่ะ แล้วก็ให้ตัวจักรยานกดปุ่มให้ อ่า นี่ก็กด โอเค สะพานก็จะเปิดแบบนี้เลย
ว้าว
นี่ โอเค เดินบนแผ่นไม้อีกแล้ว
This มันกู๊ดมากเลยครับ
เดินบนแผ่นไม้แบบโคตรน่ากลัว
นี้เราถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเมตร
ร้อย ใช่ หลบ ที เอ็น ที โอ้โอ
อูไอถังนี่คือ ที เอ็น ที ครับ
อ่า ใช่ ฮะ
ไปคนละฝั่งเลยไปคนละฝั่ง
อ๋อขึ้นเชือกได้
เออ
เป็น คือล้อขึ้นเชือกได้ ลองดูดิ เนี่ย แบบสางโคตรสั้นอะ
โอ้
กระโดด ต้องกระโดด อ่า โอเค
ไปคนละทางเลย
ตัวเราแบบย้วยๆเลยอะ
เอ้ยบอกว่าไปคนละทางไง
แต่เราต้องเบสต้องเดินไปด้านหน้า ส่วนพี่เดินไปด้านหลัง
โอ้ยบอกว่าคนละทางคนละทาง
ก็มัน this is a raw not เดินข้างกัน
มันเดินได้ถ้า
ว่าเด้
เนี่ยพี่ไว้ลองเดินดูดิมันไม่เป็นไรหรอกเห็นไหม
อย่ามันยืดมันยืด
เห็นไหมเห็นไหม เออมันเดินง่ายกว่าเดินตามกันอีกเนี่ย
ดี ดีขึ้น
โอ
อ่า เรียบร้อยนั่นไง
้
เปิดแผ่นไม
ลืมมอง
้
โอ้นี่ไงขึ้นฝั่งนี้ได้
เรียบร้อย ขึ้น ขึ้นมา
โอ้โห เราต้องโอ้ยรีบเดินดิ
เรียบร้อยเอ้ยติดติดที่ติดกระโดดกระโดดก่อน
เออเออกระโดดกระโดดเร็วเร็ว
กดกระโดดก่อน help me กดกระโดดเอ้ยเอ้ยเอ
เร็วเร็ว เออไปได้ดี
อ
อุ้ยคนละฝั่งเลย
เฮ้ย มันต้องมันต้องเดินข้างกันไม่ได้เบสมันต้องเดินเดินหน้ากับเดินหลังอะ พร้อมกันอะโอเคเฮ้ย
อืมอันนี้เราสามารถเปลี่ยนรถได้แต่ผมไม่เปลี่ยนว่าเรามาแค่สองคน
ถึงหิมะแล้ว ใช่เราต้องเป็นล้อ ไป let's go
อยู่ที่หิมะแล้วครับเจอใครก็ไม่รู้เนี่ย
What
เหมือนเขาไม่มีคู่
อุ้ยอันนี้มันลื่นปะอ๋อจริงด้วย
ก็ไม่เดินมาล่ะ
การพี่เดิน อ่าขึ้นไปเลย อ่าโอเค
แบบนี้สโนว์แมนไม่ทำอะไรเราครับ แต่แบบอื่นแบบ
ฮึบอุ้ยอ่าพื้นลื่นอีกแล้ว
เราต้องเข้ามานี้
ลื่นพื้นลื่นพื้นลื่นอ่าอุ้ยอุ้ยแผ่นไม้
ผมมีเหรียญหนึ่งพันกว่าแล้ว
แผ่นไม้ขยะขยุย
ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะครับ มีช็อปด้วย
อ่า
โอ้ โห
เฮ้ยเฮ้ยตกล่องเหรอ
ตกเลย
bro เดี๋ยวไอ้กำลังดึงขึ้นมาอ่า
โอ้นี่ไงขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค มา
เอ้ยพื้นลื่นระวัง
พื้นลื่นอูจริงด้วยพื้นลื่นกระโดดกระโดดแล้วก็ขึ้นไปอ่า
โอ้ ต้องรอ
เรียบร้อย อ่ะ
ต้องรอกัน
ขึ้นขึ้นเอ้ยขึ้นขึ้นมาดิ
เออ
ขึ้นมาดิ
ล้อหลังอย่าขึ้น ก่อนดิ
go up go up bro อ่า let's go อ่ากระโดด การเป็นล้อก็ยากลำบากนะเนี่ยเอาจริง
ใช่
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบตกล่องเมื่อกี้เกือบตกล่อง
โอ้โอ้โอ้
เมื่อกี้เกือบตกล่องโอ้โหล่องคนน่ากลัวเมื่อกี้อะ
ไม่มีระเบียงด้วย
เอออ่าพื้นลื่นก็อ่าเดินไปเลย
มีระเบียงอะไรอ่ะ
ไม่ละ ไอ้นะนะเราใกล้จะถึงแล้วครับ อีกห้าสิบเมตรนะครับ เออโอ้โหมีร่องมีร่องถ้าตกแบบเรียบร้อย
ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรก็พอแล้วมั้ง
นี่เราต้องถึงสามร้อยเมตร
สามร้อยห้าสิบเมตรเดี๋ยวพักก่อน
เออทำไมต้องพักนั่นไงนั่นไงว่าแล้วถ้าการพักมันจะตกแบบนี้
ไม่มันไม่ตก
พักตรงระเบียงเฮ้ยโย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โอมันทะลุ
บอกแล้วมันทะลุมันทะลุมันทะลุ ให้ดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อนกดกระโดดรัว
โอเคโอเคกดรัวๆแล้ว
ๆอือ
กดค้างด้วยซ้ำเนี่ย
อือ อืออือเออ เรียบร้อย อ่า
เราสามารถเป็นล้อได้ไหม
เราสามารถไปคนเดียวได้ แต่ว่ามันต้องใช้ล้อมันต้องใช้จักรยานกดปุ่ม
ไม่ไอ้ขอเป็นล้อหลังดิ ขอเป็นล้อหลังบ้าง
อ่ะ
นี่วางเลย เป็นล้อหลัง ไป
อ่ะยัง let's go
ไปเลย พี่ไม้เดินสุดเลยไม่ต้องรอ
ไปเลยไปเลย let's go
เดินสุดเลยไม่ต้องรอ
อ่าพี่ไม่ได้รอ
ก็รีบๆเดินสิ
อ่าพี่กำลังไปอยู่ อีอีแบบเป็นสปีดโบ๊ทเลย
โหล้อหน้าเร็วๆหน่อย
ความเร็วสูง ดึบอ่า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 โอเค ไปต่อแบบโคตรเร็วอ่ะ
ล้อหน้าคนเร็วๆหน่อย
อ่า
เร็วๆหน่อยล้อหน้า
อ่า อ่าอ่า
เร็วๆหน่อยล้อหน้า
อ่าไปต่อเลย อ่าโอเคระวังร่องตรงนี้อึ๊บอ่า
เราใกล้จะกลับมาบริเวณเดิมแล้วนะครับ
ใช่ประมาณใกล้ๆห้าสิบเมตรนะครับสองร้อยห้าสิบเมตร นี่โคตรเร็วอ่ะ
นี้เหมือนเล่นสปีดรันนะครับแต่ไม่ได้เล่น
นี่นี่ไงถึงแล้ว ใช่ปะอ๋อไม่อันนี้คือใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยจุดนี้แหละถึงแล้วโอเค ไง เราไปต่อ นี่อึ๊บอึ๊บกระโดดกระโดดกระโดดนี่อ่าโอเค แล้วก็สะพาน ไปกันต่อ อ่า อึ๊บโอเคอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอู้อันนี้ต้องกระโดดหนึ่ง ฮึบ อือหือคนน่ากลัว ฮึบ
อุ้ย
ฮึบ
อุ้ยระวัง
อู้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 
ระวัง อู้
โอเค ได้ละ แล้วโอ้โหอันนี้ต้องกระโดดเป็นขั้นระดับเลย
อือหือ
อ่า อ่าอ่า อ่าโอเค แล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปเลย นี่นี่แล้วก็เดินละเดินเบียดข้างค่ะ แล้วก็เฮ้ย
โอ้ยเร็ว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 
สไลเดอร์เหรอ
โอ้
เฮ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์
โอ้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 ระวังระวัง
อู้ ห้ามตกห้ามตกร่องห้ามตกร่องห้ามตกร่อง
ระวัง
แล้วก็กระโดดอ่าโอเค
แม่
นี่กด โดดเฮ้ไปทางไหนต่ออย่าบอกว่าต้องลงตรงนี้ น่าใช่นะอ่ะโอเคลงเลย
ตรงนี้ เนี่ยเอาระดับเมตรมันลดนะ
เออแต่ว่ามันเป็นเป็นทางไปไงเวท
อืม
กระโดดอ่ะกระโดด
อืม อืมอืม
กระโดดกระโดดกระโดดรัวๆกดกระโดดรัวๆ
ระวังรูด้วย
นี่เราใกล้จะถึงสามร้อยเมตรแล้วนะครับ
ใช่ภารกิจเราสามร้อยห้าสิบเมตร
นี่โคตรโหดไปฮึบอืม
โอ้ ตอนนี้ไม่อยากตายเลยครับมาถึงตรงนี้แล้ว
นี่ ไม่อยากตกเลย โคตรสูงอ่ะเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยนั่นไงนั่นไงเบสเบสเบส
ใช่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค โอเคตอนนี้เราใกล้ถึง checkpoint แล้วนะครับ
มาถึงที่เดิมแล้ว
นี่สามร้อยเมตร
โอเค
โอเคไปไปต่อสามร้อยห้าสิบนะครับ อุ้ยอันนี้คือ ต้องเดินตรงกลางเลยนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นโซ่ครับเหมือนโซ่ยักษ์เลย ลองซูมออกดูสิ
เออจริงเหมือนโซ่ยักษ์
ของผมของผมกราฟิกไม่ถึงครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามไป
ฮึเออโอเค อืม นี่ กระโดดตรงต้นไม้อึ๊บอ่าโอเค โอเคถึงแล้ว ก็ขึ้นตรงนี้
โอ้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  มีบันมีมีไม้ที่มีหิมะอยู่อะเราสามารถเดินตรงนั้นได้
อ่าแล้วก็กระตรงนี้ตรงนี้เอ้ยใช่แล้วก็
ก็
กระโดดตรงนี้อีโอเค
ขึ้น
โอ้โห
โอ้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 ยติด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 
เดี๋ยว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 ก่อน
โอ้ยใช่ใช่ใช่ดึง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 
ดึงดึงดึงแงดึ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 ง
โอ้โอ้กลับได้กลับได้
เฮ้ยเบสขึ้นนะตรงนี้ เออ
อืม
อ่าขึ้นมา
ไป
เราต้องลองครับเฮ้ออ่ะ โอเค ยี่สิบเมตรแล้วใกล้ถึงแล้วครับ นี่เดินตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้อ่า ก็อ๋ออ๋อเบสขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เบส กระโดดนี่อ่านี่ อุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดโคตรใหญ่โอเค ไปต่อไปต่อ
โอ้อันนี้ขึ้นตามเลย
เย่ ฮึบอ่าลง นี่ หนึ่งสองกระโดดเอ้ย
อันนี้มีแค่สองสตาร์ทเท่านั้นนะครับ พื้นที่แค่สองสตาร์ทยังเล็กเลย
โอเค กระโดดดิ อ่าทางนี้ครับ
โอ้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 ตามมาตามมา
ฮะเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้
วันนี้ความสูงที่ดีที่สุดของเราคือสามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
ใช่ กระโดดอ่า นี่เออ
อู้อู้อู้ล่วงล่วงล่วง
เดี๋ยวไปไหนดีตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกลับตรงนี้เออ เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบไปรีบเร่งรีบเร่งรีบเร่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โอ้อย่าบินอย่าบินอย่าบิน
เฮ้ยบินมันน่ะเอาน่ะ
เอ้ยทำไมบินอะ
เฮ้ย
What the fuck เกมเป็นไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
What อะไรอะ ทำไมมันบินเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 โคตรสูงโคตรสูงเฮ้ยเฮ้ยสี่ใกล้สี่ร้อยเมตรแล้วใกล้สี่ร้อยเมตรแล้วเฮ้ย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 ถึงถึงกี่เมตรเฮ้ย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 ใกล้ถึงห้าร้อยเมตรแล้วห้าร้อยเมตรแล้วเฮ้ยถึงด้านบนแล้วถึงด้านบนเรียบร้อยเราผ่านเกณฑ์แบบโคตรตึงนะครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ โอ้ โอเคสำหรับวันนี้คงเพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ทีนี้ขอบคุณครับขอบครับ